สำหรับบูธ Denza นะครับวันนี้ตั้งอยู่ใกล้กันกับบูธ BYD นะครับก็คือเป็นแบรนด์ของ BYD นั่นแหละครับก็คือเป็นรถที่ค่อนข้างพรีเมียมขึ้นมา ยกระดับความพรีเมียมความหรูหราขึ้นมานะครับที่อยู่ข้างๆผมคันนี้เป็น Denza และเป็น เอ็น เซเว่น นะครับสำหรับสเปคที่ประเทศจีนที่เปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเขาจะมีให้เลือกเป็นตัวมอเตอร์เดี่ยวแล้วก็ single motor นะครับหรือเป็นตัว Dual Motor นั่นเองก็มีระยะทางการวิ่งเนี่ยเคลมไว้ว่าถ้าเป็นตัว Dual Motor วิ่งได้ประมาณราวๆหกร้อยกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Single Motor เนี่ยข้ามไปถึงระดับเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ก็แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยขนาดเดียวกันทั้งสองรุ่นเลยก็คือขนาดความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเป็นเบสแบตเตอรี่ รถคันนี้เป็นรถ SUV ไฟฟ้าที่นำมาแสดงโชว์ในงานมอเตอร์โชว์นะครับอยู่ในบูธนี่ดูการตกแต่งการดีไซน์ดีไซน์ดูล้ำสมัยนะเป็นเหมือนลูกธนูนะครับไฟ Daytime Running Light เขาเนี่ย เป็นสามลูกเลยนี่หนึ่ง สอง สามเรียงกันเลยนะครับทั้งฝั่งด้านซ้ายและด้านขวานี่เขาจะ ยิงเข้าหากันอย่างนี้ แล้วไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีมาให้ถึงสามดวงใหญ่ โอ้โหดูคันนี้ดูหรูหราดูพรีเมียมเลยและด้านล่างนะครับ นี่เป็นเส้นเลย อืมคันนี้มี LiDAR ด้วยนะครับระบบ LiDAR ติดมาเพราะว่ารถคันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับ LiDAR จะอยู่บริเวณนี้นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาที่กันชนด้านหน้า มีกล้องรอบคันเซ็นเซอร์กะระยะแน่นอนครับมี LiDAR แบบนี้รถคันนี้เนี่ยเขาสามารถขับขี่อัตโนมัติได้เลยก็ เรียกว่า God Eye นี่เป็น God Eye B ของทาง BYD ที่เขาพัฒนาทาง Denza ก็นำมาใช้นะครับ รถคันนี้ พอดูแล้ว มิติตัวถังด้านข้างรถเนี่ย ถือว่าเป็นรถ SUV ที่น่าสนใจมากๆนะครับความน่าใช้เนี่ย ระยะทางการวิ่งแบตเตอรี่ที่ให้นะครับแล้วก็เรื่องระบบการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นทั้งมอเตอร์เดี่ยวหรือมอเตอร์คู่เนี่ยก็น่าสนใจแล้วความพรีเมียมการตกแต่งความเป็น Denza เนี่ยเขาจะ ให้การตกแต่งที่ค่อนข้างหรูหราแล้ว ภายในเนี่ยก็จะมีความพรีเมียมมากๆเดี๋ยวลองเปิดดูเนี่ยผิวสัมผัสต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการตกแต่งนะครับ ดูสีเป็นสีครีมออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วดูตรงส่วนตัวเบาะรองนั่งนะครับโอ้โหยาวนะ ยืดได้หดได้นะครับนี่ เป็นการปรับด้วยไฟฟ้าอ่าแบบนี้ค่อนข้างดีเลยนะแบบนี้ถือว่าดี น้อยรุ่นนะที่จะใส่ให้มานะครับสำหรับ เอ็น เซเว่น คันนี้มีมาให้โอ้พวงมาลัยงานดีไซน์ ก็ใช้ เหมือนกันกับของทาง BYD ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตานะครับด้านขวาเป็น Infotainment ด้านซ้ายเป็นระบบ Advanced Active Safety นี่โลโก้ ของทาง Denza หน้าจอเนี่ย หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะครับ แล้วยังไม่พอมีหน้าจอตรงแดชบอร์ดฝั่งคอนโซลด้านหน้าผู้โดยสารฝั่งด้านหน้าด้วย โอ้ ถือว่าให้มาแบบครบครันเลย หัวเกียร์ เป็นหัวเกียร์เป็นแบบไฟฟ้านะครับ มี Wireless Charger มาให้ สอง ตำแหน่ง อืม โหมดการขับขี่ก็สามารถกดเลือกได้ มีที่วางแก้วมาให้ นี่ และดูปีกเบาะนะครับ บริเวณนี้ โอบกระชับพอดีเลย เดี๋ยวลองนั่งหน่อยครับ นี่ประมาณนี้ โอบกระชับพอดีเลยนะครับ สำหรับ ที่นั่งในฝั่งผู้ขับขี่ เบาะทรงดีมากเลย ดูสวยนะ แล้วก็ด้านหลังนี้ไม่ ไม่ได้หนุนแบบหลังศีรษะเรา เพราะว่าถ้าเบาะทรงแบบ bucket seat บางค่ายเนี่ย เขาจะตรงเนี้ยหนา บริเวณหลังศีรษะเราหนา พอหนาปุ๊บเราก็ต้องก้มอย่างงี้ เหมือนมันโดนกดอยู่ อ่ะ อันนี้เขาปรับมาพอดีเลยนะครับ อืม มี paddle shift มาให้นะครับ ที่พวงมาลัย บริเวณ คอนโซลเนี่ยเขาซ่อนช่องปรับอากาศไว้นี่นะครับ อยู่บริเวณนี้เห็นไหม นี่ เออ ทำดีนะ ทำเนียนตามากเลยนะครับ นะ ช่องปรับอากาศเนี่ยสามารถปรับได้ที่หน้าจอ หน้าจอเนี่ยต้องใช้มือนะครับในการลากการปรับอากาศ มันจะเป็นทิศทางลม ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิด มันจะลากขึ้นลากลง ปรับเปลี่ยนได้ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ด้านในนะครับ ดูการตกแต่งสิ เห็นไหมครับ อืม โอ้โห แผงประตูก็ถือว่าค่อนข้างหนาเลยนะ แบบนี้คือการเก็บเสียงจะค่อนข้างดีเลยครับ แบบนี้ นี่ กระจกเป็นสองชั้นด้วยนะครับ นี่ ผม ไม่แปลกใจเลย เพราะพอเป็นความเป็น Denza เนี่ย ต้องบอกเลยเลยว่ารถเนี่ยมันจะพรีเมียม ทุกอย่างเขาจะใส่ใจ ให้รายละเอียดเยอะมากๆ อืม มา นี่ ตำแหน่งผู้ขับขี่แล้วมาลองในตำแหน่งของผู้นั่งโดยสารด้านหลัง เบาะปรับไฟฟ้า โอ้ เท่มากๆ และสวิตช์ปรับเนี่ยอยู่บริเวณที่แผงประตูนะครับ นี่ โอ้ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วดูตำแหน่งท่านั่งนะครับ เดี๋ยวผมปรับ นี่คือปรับเอน เอนสุดแล้วอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ Position ท่านั่ง ก็ถือว่ากำลังดี ผิวสัมผัสเนี่ย นุ่ม นุ่ม นุ่มสบายแบบนี้ เออ แล้วก็เขาจะ เป็นการ เดินได้แล้วก็มีเส้นสายนะครับ ผิวสัมผัสเนี่ย หนังบริเวณเนี้ยเขาจะมีการระบายอากาศด้วย นี่มีระบบปรับอากาศ ในตำแหน่งเบาะผู้นั่งโดยสารทั้งทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็ผู้โดยสารด้านหลัง ทั้งสี่ตำแหน่งเลยครับ ถ้าเข้าเมืองไทยมาแล้วก็ต้องรอดูว่าเขาจะเอา option feature พวกนี้ยังคงอยู่ไหมอืม เนี่ยที่เก็บสัมภาระด้านท้าย นั่งประมาณนี้ท่านั่งนะ สามารถปรับ บริเวณนี้นะครับ นี่ พับออกมา มีหน้าจอซ่อนอยู่ Unlock Slide อ่าสามารถปรับอากาศได้ที่บริเวณนี้นะครับ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีน ปรับนี้ได้ อ๋อ เห็นไหมฮะ ผมสามารถ ปรับ ตำแหน่งท่านั่งของ ผู้โดยสารด้านหน้าได้ อืม เก๋ไก๋มาก โอ้โห แบบนี้ ราคาต้องดูแล้วล่ะครับ ว่างานการตกแต่งแล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาเนี่ย โหให้มาเยอะขนาดนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ นี่มีฟังก์ชันเบาะนวดด้วยนะครับ บริเวณหลัง โอ้โห สามารถ เลือก เลือกได้เลย นวดได้ห้าฟังก์ชันนะครับ ห้ารูปแบบ โอ้โห แบบนี้เพลินแน่ครับ ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะ อืม นี่ ซันเชดหลังคากระจกบานใหญ่ ภายในเนี่ยตกแต่งเบาะเนี่ยเป็นวัสดุเดียวกัน กับเบาะคู่หน้านะครับ สีก็สีออกน้ำตาลน้ำตาล แต่หลังคาเนี่ย เป็นสีออกเทาๆดำๆเหมือนอาคันทาร่านะครับ ประตูนะครับนี่ เปิดปิดแบบแมนนวลนะครับ ไม่ใช่เป็นประตูไฟฟ้า แต่สวิตช์เปิดปิดประตูเขาจะอยู่บริเวณ มือจับนี่นะครับนี่เพียงแค่คุณกด แล้วก็เปิดไป ไม่มีม่านที่บริเวณกระจกด้านหลังนะอ่า โอเค ไปดูด้านท้าย ถ้ามาดูบริเวณด้านท้ายของ Denza ก็ดูสวยนะครับ เหมือนเป็น ลูกศรพุ่งไป ด้านหน้าเขาพุ่งเข้าหากันตรงกลาง แต่ด้านท้ายเนี่ยเหมือนพุ่งออก เออนะ อันนี้ก็เกิดจากการ จินตนาการการออกแบบดีไซน์ของเขาแหละว่าต้องการจะสื่อสาร มีคำว่า Denza ตัวใหญ่ มีกล้องติดมา โอ้ สปอยเลอร์เท่มากๆ นี่ไม่ใช่ว่าแค่ตกแต่งสวยงามอย่างเดียวครับ รับกระแสอากาศช่วยเรื่อง Aerodynamic ด้วย เห็นไหมฮะ โอ้โห มันทะลุลงมา ไล่กระจก เห็นไหมฮะ เพื่อเอาลมเนี่ยมา เป่าละอองน้ำฝนที่บริเวณกระจกนะครับ เพราะรถคันนี้เนี่ยไม่มีปัดน้ำฝนหลังให้ อ่าแต่ใช้วิธีเอา แอโรไดนามิกเข้ามาช่วยนะครับอืมและดูด้านท้ายนี่ นะครับ มีมิติดูดูสวยดูสวย มิติรถแบบนี้ มันดูสมส่วนนะครับอ่า ฝาท้ายเนี่ยเปิดปิดแบบไฟฟ้าแน่นอนครับ แบบนี้ ที่เก็บสัมภาระก็ถือว่าให้มาสำหรับ การเดินทางก็พอเพียงแล้วนี่ใส่กระเป๋าสัมภาระใส่ถุงกอล์ฟได้ นะครับ อืม ก็มีที่เก็บของด้านล่างอีกนิดหน่อยนะครับ เราสามารถปรับเบาะให้พับได้เป็นแบบไฟฟ้าใช่ไหมครับ เรากด ที่สวิตช์บริเวณด้านซ้ายของตัวรถเนี่ยนะครับ ปรับเลยเลย นี่ทั้งสองตำแหน่ง แบบนี้คือปรับแบนเรียบเลย พื้นห้องพื้นที่สัมภาระด้านท้ายเนี่ย มันยกสเต็ปขึ้นมา พอดีกันเนี่ย อ๋อได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าแบนเรียบเหมือนกัน อ่ะสำหรับ Denza เอ็น เซเว่น ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัว Denza ดี ไนน์ ที่ขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้สำหรับ Denza ดี ไนน์ นะครับก็นี่ก็เป็นที่นิยมกันมากๆเลยสำหรับรถตู้ไฟฟ้าคันนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัวไปแล้วเปิดราคาไปแล้วนะครับ ก็มีให้เลือก สอง รุ่น รุ่น Single Motor ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ ตัว Dual Motor ราคาอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ แล้วแต่คนชอบว่าจะเน้นสมรรถนะแค่ไหน สำหรับผมนะมองว่าราคาหนึ่งล้านเก้า ก็ถือว่าพอใช้งานได้แล้วครับสำหรับรถตู้ MPV อืมก็เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหน้านะครับ ให้พละกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุขนาด หนึ่งร้อยสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ว่าสามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ย หกร้อย กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แต่ถ้า คุณยังไม่พอต้องการเรื่องสมรรถนะเรื่องการขับขี่ feeling แล้วก็ความแรงนะครับ ก็จะได้เป็นตัว Dual Motor รุ่น Performance นะครับ เป็นแบบ All Wheel Drive จะให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย พละกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ให้แบตเตอรี่ลิเธียมมาเท่ากันนี่ระยะทางก็จะวิ่งได้น้อยกว่านะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนคันด้านในไปดูคันด้านในนะครับ มีฝางเฉิงฝางเฉิงเป้านะครับ นี่นำมาโชว์ โอ้คันนี้ก็ น่าสนใจนะครับ เป็นโลโก้ที่บริเวณด้านกระจังหน้านี่ ครับฝางเฉิงเป้า Denza บี แปด คันนี้ เอามาโชว์ยังไม่ได้จำหน่ายนะครับ แต่ คงแน่นอนว่าต้องดูกระแสตอบรับจาก แฟนๆชาวไทยนะ ว่ารถคันนี้เนี่ยมีความน่าสนใจ แล้วใครอยากได้เป็นเจ้าของบ้าง นี่แต่ รถเนี่ยดูแล้วแบบมิติตัวถัง ใหญ่มากๆนะครับ อลองมาจับมาชมมานั่งดูได้นะครับ เขาไม่ได้หวง การตกแต่งการดีไซน์เนี่ยดูดูหรูหราดูพรีเมียมเลย แล้ว ดูความแข็งแรง อืม ดูบึกบึนมากนะครับ ดูเทียบตัว ผมกับรถ โอ้โห คันใหญ่มากคือมาเลยนะครับ บึกบึนมาก นี่ ถ้าไปเทียบทางฝั่งญี่ปุ่นนี่คือ ก็ต้องเป็นพี่ใหญ่เลย ฝั่งพวกตระกูล Land Cruiser พวกนั้นเลยนะครับ นี่ บันไดเป็นบันไดไฟฟ้าด้วย เป็นรถ SUV Off Road ได้แบบเต็มระบบเลย ดูหน้าจอนี่ ลุยน้ำนี่บอกด้วยเห็นไหม ว่าลุยน้ำได้ถึงระดับ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ถือว่า ก็แน่นอนครับ เพราะว่าตัวรถเขาเนี่ย ยกสูงขึ้นไปแล้วก็ตัว ground clearance เขาค่อนข้างสูงเลย อืม โห การตกแต่ง ต่างๆพรีเมียมมากๆนะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็นี่แม้กระทั่งตัวกล้องมองหลังนี่ตรงนี้ยังเป็น ยังเป็นกระจกมองหลังเนี่ยยังเป็นกล้องเลย ชัดมากด้วยนะ ดู โห มองเห็นแบบ ละเอียดเลยครับ โหมิเตอร์ออฟโรดต่างๆ รถคันนี้นี่มันเหมาะกับเป็นสายลุยจริงๆครับ แบบนี้ อ่า แล้วระบบ โช้คอัพซอฟเบอร์เป็นแบบ Air Suspension สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนี่นะครับ นี่ขึ้นสุดนี่ ตอนนี้อยู่ในระดับสูงสุดนะครับ โคตรเฟี้ยวมาก โหมดการขับขี่ ทางออฟโรด เฮ้ย บอกมุมองศาด้วยครับ มุมไต่เนี่ยได้ สามสิบสาม องศา มุมจากอยู่ที่ สามสิบสี่ องศา นี่ แล้วบอกเป็น real time เลยนะครับว่า มุมต่างๆ อันนี้ดีนะสำหรับเส้นทางออฟโรดเนี่ยได้ใช้ โหมดสปอร์ตก็มี โห หน้าจออลังการมากครับ ดูการปรับเปลี่ยนโหมด โห กราฟิกเนี่ย display เฟี้ยวมาก โห แค่กดเล่นโหมดนี้ก็เพลินแล้วดูที่หน้าจอเนี่ย สามารถ custom ได้ อื้อหือ ละเอียดมาก dynamic ต่างๆนะครับ ระบบ Steering พวงมาลัยปรับได้เป็นแบบ Comfort หรือ Sport อืม โห ปรับได้เยอะจริงๆ นี่ มีโหมด ยันเหนียงเหรอ โหมด ยันเหนียงโมเดลคืออะไรครับ น่ะ อันนี้เราไม่เข้าใจ ไง แต่เขามี อ่ะ เดี๋ยวรอดู นี่ถ้าเข้าไทยนี่เฟี้ยวมากนะ อืม โห ดูคันเกียร์ มี diff lock หน้า diff lock หลัง แผงควบคุมต่างๆ อยู่บริเวณคอนโซลกลางทั้งหมดเลยนะครับ นี่ นอกจากที่หน้าจอแล้วสามารถกดได้นี่ โอ้โห สวยสวยครับ นี่ พวงมาลัยปรับไฟฟ้าด้วย นี่ สี่ทิศทาง อืม สุดมาก นี่ มือจับบริเวณด้านข้าง ปกติเราจะเห็นอยู่ที่เสา A ถูกไหมครับ นี่ คือยื่นออกมาจากตัวคอนโซลด้านหน้า โอ้โห เฟี้ยวมาก มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ แล้วหน้าจอเนี่ยให้มาแบบครบเลย ฝั่งผู้ขับขี่ก็มีมาตรวัดเรือนไมล์ มีจอกลาง ยังไม่พอ ฝั่งผู้โดยสารมีอีกหนึ่งจอ อ่า นี่แล้วมีที่วางของให้ด้วยนี่ บริเวณนี้ครับ คอนโซล เออ โอ้โห เท่ดีนะ อ่า และด้านบนนี่ เปิดซันรูฟ นี่ เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมาก คันนี้ ปรับไฟฟ้าเต็มระบบเลย ดูการดีไซน์ แผงประตูข้าง นี่ครับ โอ้โห เป็น เป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นนะครับ ดีไซน์ อืม ดูแปลกตาแต่สวย อ่ะ ประมาณนี้ครับ ไปดูบริเวณด้านหลัง นี่พอเหลือบมาก่อนไปที่ผู้โดยสารตอนหลัง นี่ ยางขอบประตูนะครับ ระหว่างประตูหน้าและประตูหลัง ประตูด้านหลังนะครับ บานใหญ่ มุมองศาเปิดมาเกือบจะระดับ เก้าสิบ องศานะครับ ทำมุม ก้าวขึ้นลง สเต็ปบันไดข้างเป็นบันไดไฟฟ้า หนึ่งสเต็ป นี่ มีที่จับให้ โอ้โห เฮ้ย ที่นั่งด้านหลังสบายอ่ะ อืม เดี๋ยวนะ สามารถปรับเลื่อนได้ด้วยนะครับ นี่ เพราะว่ารถคันนี้เขามีเบาะแถวสาม เพื่อเพิ่มพื้นที่ของ legroom ผู้นั่งโดยสารแถวสาม อ่ะ ผมปรับระยะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลองดูว่าไปนั่งแถวสามแล้วมันจะเป็นยังไง อ่ะ นี่ ถ้านั่งเอาให้เหลือประมาณนี่ หนึ่งกำปั้นนะครับ เบาะที่นั่ง ปรับเอนให้สบาย อ่า นั่งแบบนี้ โอเคเลย อ่า position นี้นะครับ อืม ถือว่าดีเลย คันนี้ถ้ามาขายบ้านเรานี่จะขายราคาเท่าไหร่เนี่ย น่าสนใจมากนะ อืม เดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งเบาะแถวสามให้ดูดีกว่า ขึ้นสเต็ปหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ เอ้า นั่งได้จริง อ้าว ที่ร้องอ้าวนี่ ที่แรกผมเข้าใจว่าเดี๋ยวจะมานั่งให้ดูเนี่ย คือคงอย่างน้อยต้องติดเข่าแหละ เนี่ย ผมขยับให้ดูนะ เข่าผมเหลือประมาณ นี่เลยครับ เอามือสอดได้ เนี่ย เหลืออยู่ประมาณสี่นิ้วขวางลงไปเนี่ย อ๋อ แต่บริเวณรองน่องเนี่ย เห็นไหมฮะ รองน่องเขาไม่ได้ทำแบบยาวยื่นมา แต่ก็ถือว่าได้มาในระดับหนึ่งแล้วแหละ ขาดนิดหน่อยเอง อ่า สามารถปรับได้อีก เออ เป็นปรับไฟฟ้านะครับ โห รถคันนี้ นั่งได้จริงอ่ะ เจ็ดที่นั่ง เฟี้ยวเลยดีเลยครับ แล้วด้านหลังนี้มีพอร์ต Type C charger มาให้อีกทั้งซ้ายและขวาเลย อืมอืมอืมแต่ภายในนี่คือ หลังคากระจก panoramic sunroof เนี่ย เขายื่นมาถึงผู้นั่งโดยสารแถวสองนะครับ ไม่ถึงด้านหลัง ด้านหลังไม่มี ด้านหลังจะมีแค่กระจกด้านข้าง แล้วเสาตรงเนี้ยมันหนาค่อนข้างหนาค่อนข้างใหญ่ เวลานั่งแล้วบางทีก็รู้สึกเหมือน ผมอะคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ความรู้สึกผม ผมรู้สึกว่ามันอึดอัดไปหน่อย ถ้าเสาตรงนี้เขาเล็กลงไปหน่อย เอาสักครึ่งหนึ่งมันจะทำให้พื้นที่ตรงนี้มันดูโปร่งดูโล่งมากขึ้น แต่เบาะที่นั่งเนี่ยนั่งสบายเลยนะครับ แต่แน่นอนก็อาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบเรื่องความแข็งแรง อันนี้ก็เข้าใจได้นะ อืม ถือว่านั่งได้ครับ นั่งได้ ลักษณะนี้เจ๋งเลย ชอบ แต่สเต็ปตรงนี้เนี่ยไม่สามารถแบบทำให้มันแบบยกกระดกขึ้นมาได้นะ แผ่นรองน่องเรา ถ้ายกกระดกขึ้นมาได้นิดนึงนะ ผมว่ามันมันจะมันจะดีเลยอะสำหรับผม เพราะว่าผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเนี่ย นั่งแล้วเข่าผมมันรู้สึกว่ามันลอยขึ้นมา เนี่ย ชันขึ้นมานิดหนึ่ง ถ้าตัวเนี้ยปรับตามขึ้นมาได้นิดเดียวนะ เจ๋งมาก โอเค ไปดูบริเวณด้านท้ายนี่ รถสไตล์ออฟโรด เขาจะต้องมียางอะไหล่แขวนไว้ด้านท้าย นี่ยางอะไหล่ด้านท้าย หลายคนรออยู่นะ แต่ไม่ใช่ตัวเบาแปดนะครับ เขาอาจจะรอตัวห้า แต่เขาเอาตัวแปดมาโชว์ก่อนนี่สัญลักษณ์ของตัวฝางฉึงเป่าออกเสียงอย่างไร บางคนออกเสียงฝางฉึงเป้าอ่า โอ้โห เปิดฝาท้ายเป็นบานสวิงนะครับ จากขวาไปซ้าย นี่ โอ้โห และบริเวณด้านหลังเนี่ย เราสามารถพับเบาะได้ ด้วยไฟฟ้า สามารถกด แล้วมันก็จะทำงาน อัตโนมัตินะครับ ปล่อยให้ระบบจัดการทำงาน เออ พอพับเบาะลงไปแล้ว โห พื้นที่ด้านหลัง เหลือเฟือเลย เยอะเลยแหละครับ แบบนี้ อืม ดูนะ เออ ลึกมากๆเลยนะครับ สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย ของตัว บี แปด คันนี้ ถ้าเข้ามาก็คงใช้ชื่อเป็น Denza บี แปด นั่นแหละครับ แต่แบบนี้ ดูสวยดูสวย ดูบึกบึนมาก แต่จะขายราคาเท่าไหร่กี่ล้าน อันนี้ยังไม่ทราบนะ เขานำมาโชว์ แหม เฟี้ยว เป็นประตูดูดไหม ลองดูดิ นะประตูดูดเป็น soft close อืม อย่างอะไรด้านหลังใหญ่มากๆ ฝาท้ายดูดีไซน์ ไฟท้ายนี่ก็สวยนะ อืม โห ล้นล้นเลย รถคันนี้ใหญ่อลังการมาก เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ สมรรถนะนี้หายห่วงเลย ของทาง Denza บี แปด ตอนนี้เอามาโชว์ ใครอยากเห็นตัวจริงก็มาเดินในงาน มอเตอร์โชว์นะครับ งานมีวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ หก เมษายนนะครับ แวะเวียนเข้ามาได้โหนอกจาก บี แปด แล้วผมหันไปเห็นฝั่งนู้นเป็น เอ็น เก้า ตระกูล N ก็มา อืม โห คันนี้ก็จะ คนละสไตล์นะ ฝั่ง บี แปด เนี่ยจะเป็นสายออฟโรด แต่ฝั่ง เอ็น เก้า เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบหรูหราเลย โอ้โห มองด้านข้าง นี่ความยาวระดับ ห้า เมตรกว่าๆเลยนะครับ มี การตกแต่งดีไซน์ไฟ Daytime Running Light ไฟ แอล อี ดี มาแบบเต็มระบบเลย ภายในของตัว เอ็น ไนน์ นะครับ นี่ มีครบทุกฟังก์ชันเลย โห แป้นคันเร่งแบบออร์แกนด้วยนะครับ แต่พวงมาลัยดีไซน์เป็นแบบท้ายตัด อ่า เฟี้ยวมาก มีทุกอย่างครบครันเลยเลือกโหมดได้ โหมดการขับขี่นะครับ มีมอเตอร์ ขับเคลื่อนด้านหน้าและมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลัง โอ้โห รถปลั๊กอินไฮบริดที่น่าใช้มากเลยนะ แต่คันใหญ่ยาวมาก โอ้โห ดูความอลังการ รถคันนี้นี่มีระบบ Advanced Active Safety แบบเต็มระบบเลย มีเรดาร์ด้วยนะครับ สามารถขับขี่อัตโนมัติ ระบบ God Eye นี่ โห เฟี้ยวมาก นี่ ตู้เย็นเขาก็มีมาให้ฮะ อืม เจ๋ง ตู้แช่บริเวณคอนโซลกลาง นี่เบาะ ที่บอกมีรองน่องแบบครบเลย ทุกฟังก์ชัน อะไรที่ควรจะมีก็จะมีอยู่ในรถคันนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบขับขี่เรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ สะดวกสบายมาก ด้านหลังด้านหลัง เด่นมาก ไปดูด้านหลังคันนี้เด่น ประตูที่เป็นระบบเปิดแบบไฟฟ้า ปิด แบบไฟฟ้า อ่า เป็น soft close นะครับ เอ๊ะแต่เปิดเนี่ยไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ปิดเนี่ยใช่ แต่เปิดไม่ใช่นะครับ เท่อะโอ้ มีปุ่มเปิดปิดไฟ ambient light บริเวณช่องปรับอากาศด้านหลัง อืม ที่แขวนเสื้อ ฟังก์ชันต่างๆ นี่มีมาให้นะครับ สองฝั่งเลย หลังเบาะ ปรับไฟฟ้าเยอะเลย คันนี้เบาะที่นั่งแถวสองเนี่ย เป็นแบบกัปตันซีทนะครับ อือหือ ได้นั่งแล้วมันรู้สึกจมอะ ทำให้ผมแบบ จะไม่ได้ทำงานต่อนะ มันอยากจะนอน แล้วมีจอด้วยบริเวณตรงกลาง กระจกแต่งหน้าก็มีมาให้ ครบเลย ครบเลย คันนี้ที่ชาร์จไวเลสแบบนี้ เสียบเข้าไปเป็นที่ชาร์จครับ อืม ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย หน้าจอตรงนี้ โอ้โห ครบเลยคันนี้ อยู่ที่ว่าราคา เขาจะมาเปิดตัวเท่าไหร่ Denza เนี่ย แพงแน่นอน โห แต่อยากได้ตัวเล็กเนาะ คนไทยเขาก็รออยู่ อ่า เป็นตัว บี แปด มาก่อนนะครับ มาโชว์ แต่เดี๋ยวก็ไม่แน่หรอก เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าทั้งตัว Denza เองแล้วก็ BYD เองเนี่ย ตอนนี้เขาเปิดรถไปทั้งหมด อ่า BYD หก รุ่น Denza หนึ่ง รุ่น เปิดไปแล้วใช่ไหมครับ เป็น เจ็ด เขาบอกว่า line up เขาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย โดยรวมแล้วทั้ง BYD และ Denza เนี่ย ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเปิดให้ได้ครบ สิบ โมเดล สิบ รุ่นนั่นเอง ก็ต้องรอดู รอติดตามกันครับ